ครับผมก็ขอสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ชาวมือใหม่ส่องทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมมือใหม่ส่อง วันนี้ขออนุญาตเอาของเก่ามานำเสนอกันอีกสัก หน่อยละกันนะครับพี่พี่ เอฟ ซี วันนี้ก็ มีอันนี้ก็น่าจะแปลกๆเพราะว่าจริงๆผมพระปิดตาเนี่ยผมจะมีอยู่น่าจะสามองค์ที่เป็นแบบว่าพิมพ์เป็นพิมพ์ใหญ่นะผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรอ่าเดี๋ยววันนี้มาเริ่มที่องค์แรกก่อนละกันนะครับ เป็นจอบเล็กนะครับโอ้ขออภัยอาจจะมีเสียงรบกวนนะจริงเมื่อกี้เงียบมากนะแต่พอแหมเริ่มถ่ายแล้วเสียงเริ่มมานะครับอ่าท่านใด นะครับยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับโอ้โหเล็บผมยาวเดี๋ยวผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะตัดให้นะสัญญา นะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับนี่ก็เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับเก่า เก่าธรรมชาตินะองค์นี้สภาพของใช้นะครับนี่จะเห็นได้เลย สภาพของใช้ไม่แน่ใจว่าปลดมาจากคอหรือเปล่านะองค์นี้ นะครับก็ยิ้มสวยจีวรคมชัดลึกนะครับองค์นี้ ก็ถ้าท่านใดชื่นชอบองค์ไหนสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หกนะ เก่านะครับเก่า ต่อมาเป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้ก็เป็น พิมพ์ขี้ตาสามชายอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นกุบางครั้งอะไรแต่เขาจะเรียกว่าอะไรนะเนี่ยกุเจดีย์หรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ องค์นี้ก็เป็นเนื้อแบบว่า ออกแก่โลหะเลยนะโลหะแก่ๆ ท่านใดดูแล้วถูกใจองค์ไหนก็สามารถทักมาได้นะครับ สามารถทักไลน์โทรมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หกนะครับ พร้อมรับสาย พี่ พี เอฟ ซี ตลอดเวลาเลย ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่าเนี่ย อาจจะแบบว่า ชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ แต่โดยรวมแล้วเก่านะครับเนื้อหาดี ก็องค์ต่อมานะครับเป็นจอบใหญ่นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่ องค์นี้ก็เป็นเนื้อเก่านะเขียวๆออกมะขามเอ้ยออกน้ำตาลออกมะขามเปียกเลย มาถ่ายต่อนะครับพี่พี เอฟ ซี เดี๋ยวองค์นี้เดี๋ยวส่องลงกล้องให้ดูนะครับ ไม่รู้จะชัดเหมือนองค์ที่ผ่านมาหรือเปล่านะ ก็ดูได้นะเนื้อเก่า อันนี้เป็นพิมพ์จอบใหญ่นะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจชื่นชอบทักมาได้นะครับต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชาย อีกแล้วนะครับ <coughs> เนื้อโลหะ ทองผสม ท่านใดดูแล้วถูกใจชื่นชอบองค์ไหนนะครับ ทักมาพูดคุยกันได้เลยทุกองค์นะครับ ก็คราบเดิมๆนะครับ เก่าๆ เดี๋ยวส่องให้ดู ไม่แน่ใจเขาเรียกคราบเบ้าหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ คราบเดิมๆ ขออภัยอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้ เขาเรียกอะไรหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวด เป็น เป็นพิมพ์ พิมพ์พระรอดหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นเนื้อว่านนะองค์นี้ เนื้อว่าน สวยเก่านะครับ ท่านใดถูกใจนะครับ เนื้อว่านชัดๆเลย จึ๊บ เนื้อเขาละเอียดยิบเลยนะ นี่ก็เป็นทองนะครับ ก็บอกเป็น กรรมการนะ รุ่นกรรมการ ต่อมาเป็นผ้าปิดตานะครับ วันนี้เหมือนจะเป็นน่าจะเนื้อดินคุกลักหรืออะไรหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเนื้อสไตล์นี้ น่าจะเป็นไปทางปุเอี่ยมหรืออะไรนะ หรือวัดหนังก็ไม่รู้นะ นะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจตรงไหนก็ ทักมาพูดคุยได้ เมื่อวานนะครับมีพี่ๆ เอฟ ซี เหมือนมาคอมเมนต์ว่าสีผึ้งยังอยู่หรือเปล่านะ เผื่อเขาดูคลิปนี้นะ ก็เดี๋ยวขึ้นสีผึ้งไว้ให้หน้าคลิปก็แล้วกันนะ แต่อาจจะไม่ส่องให้ดูนะ เพราะก็ยังไม่ได้หาเหมือนกันเพิ่งนึกได้นะ ถ้าถูกใจนะครับเนื้อหาเก่าทุกองค์ นี่ก็ ดูแล้วชื่นชอบองค์ไหนบอกได้นะครับ นี่เป็นหลวงพ่อเงิน งาแกะ นะครับ เลี่ยมกระเช้าเงิน เงินเก่าด้วย นี่ก็เหมือนจะเป็นศิลป์แกะมือนะ เป็นงานแกะมือนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบนะศิลป์แบบนี้ นะครับ เอาไม่แพง นี่อันนี้เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเหรียญหล่อหลวงพ่อทา ท่านใดดูแล้วถูกใจชื่นชอบนะครับ ทักมาได้เลย เมื่อวานก็มีปิดไป บ้างนะครับ ต้องขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ยัง คอยรับชมกันเรื่อยๆนะครับ คอยปิดพระเครื่องกันเรื่อยๆนะ ผิวเดิมๆ หลวงพ่อถา เก่านะครับโลหะเก่า อ่าครับก็มาต่อที่พระปิดตานะครับ องค์นี้ก็อย่างที่บอกว่าผมเหมือนจะมีเป็นพิมพ์ใหญ่ที่ว่าเป็นเนื้อใกล้ๆกันเนี่ยจะมีประมาณ สามองค์นะครับ อย่างองค์นี้ก็น่าจะเป็นอีกองค์หนึ่งที่ไม่ค่อยได้หยิบมาให้ดูนะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะครับเป็นเนื้อ เขาเรียกอะไรนะไอ้ น้ำมันแช่ว่านหรืออะไรก็ไม่แน่ใจ เนี่ยเก่านะครับมีพวกเส้นอะไรก็ไม่รู้นะ นี่ที่ผมส่องนี่ผมคือใจจริงอยากจะ ให้เห็นถึงว่าเนื้อเขาเป็นยังไงนะคืออาจจะไม่ได้เห็นเป็นรายละเอียดพิมพ์ทั้งหมดนะแต่ว่า เนี่ยเนื้อเขาก็จะเห็นนะ คมนะค่อนข้างคม องค์สุดท้ายนะฮะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา น่าจะสามชายอีกเหมือนกันนะองค์นี้ พิมพ์ เก่าๆไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าชาวบ้านหรืออะไรหรือเปล่านะพิมพ์แบบนี้ นะครับถ้าท่านใดดูแล้วชื่นชอบถูกใจองค์ไหนนะก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับก็จะพูดช้าๆให้ฟังอีกหนึ่งครั้ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับถ้า นะครับถ้าคลิปนี้มีท่านใดถูกใจนะครับชื่นชอบองค์ไหน ทักมาพูดคุยได้นะครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์เก่าๆนะครับ ย้ำอีกที ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับโทรมาได้เลย คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณครับ ปึ๊บปึ๊บ